เวรคือความเป็นศัตรูกันของบุคคลสองคนหรือสองฝ่าย เพราะฝ่ายหนึ่งก่อกรรมเสียหายให้แก่อีกฝ่ายหนึ่ง ฝ่ายที่ได้รับความเสียหายนั้นก็ผูกใจเจ็บและคิดแก้แค้นตอบแทน เวรจึงประกอบด้วยบุคคลสองคนหรือสองฝ่าย คือผู้ก่อความเสียหาย ผู้รับความเสียหาย บุคคลที่สองหากผูกใจเจ็บแค้น จึงเกิดความเป็นศัตรูกันขึ้น นี่แหละเวร
สวัสดีครับท่านผู้ชมครับต้อนรับเข้าสู่รายการชีวาสยามครับวันนี้ผมเปิดรายการอยู่กลาง ซอยเล็กๆนะครับอยู่อยู่ในเขต คือถ้าเปิดรายการมาเห็นตรงนี้อาจจะเดายากว่าอยู่ตรงไหน แต่พอบอกว่าอยู่ตรงแถวย่านตลาดน้อยเขตสัมพันธวงศ์ท่านผู้ชมอาจจะพอนึกภาพออกว่าย่านนี้มันประกอบไปด้วยอะไรมากระหว่างทางผมจอดรถอยู่ด้านนอกเดินเข้ามานะฮะจะผ่านร้านอาหาร ที่ดูแล้วน่าอร่อยน่าสนใจมากมายแล้วก็วิถีชีวิตของคนจีนไม่น้อยแน่นอนครับย่านนี้เป็นย่านที่ คนจีนอาศัยอยู่ดั้งเดิมยาวนาน และวันนี้ผมมาที่นี่เพราะจะพามายังคฤหาสน์หลังนี้ครับนี่คือทางเข้าของ อาคารเก่าแก่ที่เรียกได้เต็มปากว่าเป็นคฤหาสน์ชื่อคฤหาสน์คือคฤหาสน์โซเฮงไทยอยู่ตรงนี้ยืนยาวมากว่าสองร้อยปีว่ากันว่าตั้งแต่ปลายสมัยอยุธยา ทำไมถึงอยู่ตรงนี้ตั้งแต่ตรงนั้นทำอะไรอย่างไรและอยู่มาถึงปัจจุบันนี้อยู่ในสภาพอย่างไรวันนี้เราจะเข้ามาเยี่ยมชมคฤหาสน์หลังนี้แล้วก็ฟังคำบอกเล่าจากทายาทที่ดูแลคฤหาสน์หลังนี้ในรุ่นปัจจุบันเพื่อ ระลึกไปถึงอดีตที่ผ่านมาของสังคมและชุมชนย่านนี้ครับนี่คือคฤหาสน์โซเฮงไทยครับ
บ้านเก่าแก่ย่านตลาดน้อยที่ตกทอดมารุ่นต่อรุ่น ยังคงเอกลักษณ์ความเป็นบ้านคนจีนที่ผสมผสานความเป็นจีนและไทยเข้าด้วยกัน ในคฤหาสน์โซเฮงไทย ต่อจากนั้นมาฟังวิธีการเพิ่มความสุขให้กับตนเองในช่วงชีวาบันดาลสุข บทเพลงไพเราะในบทเพลงประโยชน สำหรับตอนนี้ไปพบกับการใช้ชีวิตตามรอยเศรษฐกิจพอเพียงทำได้อย่างไรกับคุณนงนุชในช่วงตามรอยพ่อ
คำว่าเศรษฐกิจพอเพียงเนี่ยฉันอยากออกจากงานมาแล้วฉันจะเริ่มจุดไหนหนูมีที่แค่สามไร่สองไร่หนูจะเริ่มยังไงอย่างนี้เขายังไม่เข้าใจอยู่อีกเยอะหลายคนเราจะเปลี่ยนวิธีคิดเขาแล้วก็ให้เขาทำให้เขามีแรงให้จุดประกายให้เขาคิดน่ะว่า เราต้องปรับเปลี่ยนตัวเองแล้วนะยุคปัจจุบันนี้แล้วเขาจะต้องยินดีต้อนรับเตรียมตัวต้อนรับความเปลี่ยนแปลงใครที่จะมาอบรมนะเอาเอาเป็นว่าในศูนย์นี้อบรมลักษณะไหนนะคะก็คือเราจะมีฐานเรียนรู้ทั้งหมดห้าฐาน ฐานน้ำหมักชีวภาพฐานปุ๋ยหมักชีวภาพฐานเกษตรอินทรีย์ฐานน้ำส้มควันไม้ฐานน้ำยาอเนกประสงค์สุดท้ายสามคืนสี่วันคุณจะกลับบ้านคุณกลับมาดูในหนึ่งไร่แก้จนที่ประมาณแค่หนึ่งไร่หรือสองงานคุณสามารถดำรงชีวิตอยู่ในนั้นโดยที่ตื่นมาคุณไม่ต้องใช้ตังค์ นะเอาแมคโครโลตัสมาไว้บ้านเลยนะในตรงนี้เมื่อก่อนเราจะเดินห้างแต่ตอนนี้ป้าจอยไม่เดินห้างเลยตั้งแต่ปีสี่เก้าเป็นเป็นต้นมาไม่เคยเดินห้างคือผลิตทุกอย่างที่ที่ทำเองเป็นก็คือทำเองหมดเลยนะคะในตรงนี้ก็เราจะเปลี่ยนวิธีคิดเขา ชี้นำให้คิด สาธิตให้ดูเรียนรู้ด้วยการปฏิบัติจริงละทิ้งนิสัยเดิมเริ่มหนึ่งที่ตัวเอง ในหลวงเราสั่งว่ามันต้องระเบิดออกมาจากข้างในก็คือตัวตัวเรานี่แหละกับคนในครอบครัวแล้วก็มันก็จะออกไปสู่หมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัดไปสู่ระดับประเทศในที่สุด คือตัวเขาอะใจเขาต้องพร้อมมีหลายรายมาถามป้าจอยนะจากในกรุงเทพผมเบื่อชีวิตอยู่ในห้องสี่เหลี่ยมแคบๆเนี่ย ทำงานการบินไทยด้วยนะป้าจอยว่าเอ้าก็คุณก็เงินเดือนดีทำไมคุณอยากจะมาทำนาไม่รู้ผมอยากกินข้าวปลอดสารผมอยากกินข้าวที่ปลูกกับมือเองผมคิดว่าผมไม่มีลูกแล้วเงินผมก็พอจะมีเขาว่างี้นะก็บอกก็แล้วแต่มันก็ต้องดูสถานการณ์เพราะว่าการที่จะมาทำเศรษฐกิจพอเพียงมันต้องพึ่งตนเองมันก็อาจจะเริ่มแบบพออยู่พอกินเราไม่ได้ทำแบบเชิงพาณิชย์ต้องเข้าใจนะคะเพราะในหลวงรับสั่งว่า อะไรที่ทำได้ผลิตเองได้เราก็ทำเองในตรงนี้ให้ทำทำด้วยตัวเองให้มากที่สุดในตรงนั้นพึ่งตนเองให้มากที่สุดแต่นี่ถ้าเกิดเขาจะมาคิดเป็นด้านการค้าหวังรวยอะไรอย่างเงี้ยนะไม่ใช่ฐานแรกเลยเราจะให้เข้าเรียนฐาน น้ำหมักชีวภาพซึ่งเป็นหัวใจของเศรษฐกิจพอเพียง มันก็เป็นการหมัก น้ำหมักจากพืชแล้วก็ผลไม้นะซึ่งพูดถึงว่าสูตรน้ำหมักมันมีเยอะมีหลายสูตรแต่นี่เราสอนขั้นพื้นฐานให้เขา ซึ่งในโอกาสต่อไปถ้ามีโอกาสต่อยอดมันมีเยอะหมักปลาหมักกุ้งหมักอะไรมันมีอีกเยอะแยะแต่นี่เราเอาพื้นฐานคือหมักจากพืชกับผลไม้ให้เขาสอนเขาทำสารไล่แมลงสารจับใบอะไรเงี้ยนี่ก็คือฐานหนึ่งนะคะฐานที่สองก็เป็นปุ๋ยหมัก ปุ๋ยหมักก็ให้เขาเก็บเศษใบไม้ใบหญ้านะเอามาทำกับขี้วัวแกบดำแกบดิบแล้วก็ใช้น้ำหมักจากฐานแรก พอมันมาอยู่ฐานนี้มันจะถูกเรียกว่าน้ำจุลินทรีย์นะก็มาทำปุ๋ยหมักแค่ไม่กี่วันก็ใช้ได้แล้วของเราเองนะเสร็จแล้วก็ไปฐานที่สามไปฐานเกษตรอินทรีย์ฐานเกษตรอินทรีย์ก็จะสอนให้ทำแปลงผักแบบแหวะอกแหวะร่อง หมักปุ๋ยไว้ข้างล่างหมักปุ๋ยหมักไว้ข้างล่างเราก็ลดแต่น้ำอย่างเดียวเอาดินกลบปั๊บเราก็ปลูกผักข้างบนต้องหลังสิบห้าวันไปแล้วปลูกมันจะร้อนปุ๋ยมันอยู่ข้างล่างพอมันเย็นแล้วเราก็ปลูกผักตอนนี้เราก็ไม่ต้องไปใส่ปุ๋ยเลยลดแต่น้ำผักก็งามเพราะข้างล่างมันจะเป็นปุ๋ยดินก็จะดีไปเรื่อยๆอะไรเงี้ยนะคะฐานเกษตรอินทรีย์เสร็จแล้วก็มาฐานน้ำส้มควันไม้ ฐานน้ำส้มควันไม้ก็สอนให้รู้จักการเผาถ่านจากถังน้ำมันสองร้อยลิตรแล้วก็ดักเก็บเอาควันมันที่ไปกระทบความเย็นก็กลายเป็นไอน้ำกลั่นเป็นหยดน้ำก็คือน้ำส้มควันไม้ ใช้สำหรับทำเป็นสารไล่แมลงได้ทำสบู่ได้แก้ผดผื่นคันดีมากเลยสบู่น้ำส้มควันไม้นะคะแล้วก็หมาขี้เลื่อนนี่ใช้ดีมากพวกโรคผิวหนังพวกอะไรนี่นะคะแผลมีดบาดเอาไปจุ่มเลยหายแห้งทันทีเลยก็เรียกว่าใช้ในไร่ในนาดีมากไล่แมลงได้นะปลวกมดอะไรนี่ได้หมดเลยนะคะฐานนี้ฐานต่อไปก็เป็นฐานน้ำยาอเนกประสงค์ซึ่งจะสอนให้ลดรายจ่ายในครัวเรือนก็มีสอนน้ำยายาสีฟันน้ำยาล้างจานซักผ้ายาสระผม สบู่เหลวน้ำยาปรับผ้านุ่มอะไรที่มันเกี่ยวกับชีวิตประจำวันของเรานี่แหละนะคะ เสร็จแล้วก็สุดท้าย บางทีบางคณะมีเวลาร้องขอเราก็จะสอนบ้านดินให้ในตรงนี้แต่ถ้าไม่มีก็โอเคคุณเรียนจบทั้งห้าฐานเราก็จะให้มาดูในหนึ่งไร่แก้จนมาดูบ้านดินที่ผู้ใหญ่จอยอยู่นะมีดินตรงไหนมีบ้านตรงนั้นนะคะบ้านหลังไม่เท่าไหร่เลยเพราะเราสร้างเองกับมือเราย่ำดินกับแกบกับเกลือทำเป็นก้อนตากไว้อาทิตย์หนึ่งแล้วเราก็มาก่อมาฉาบนะแต่นะปัจจุบันนี้มีที่ประทับพระตำหนักดินของพระองค์ท่านด้วย